จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการรายงานเรตติ้งนะครับต้องบอกเลยว่าวงการรายงานเรตติ้งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสั่นสะเทือนนะครับเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ใหญ่โตแต่มันกลับกลายเป็นอะไรที่ใหญ่โตแล้วผมก็งงเหมือนกันนะครับคุณก็จะรู้ว่าการรายงานเรตติ้งเนี่ยหลายๆช่องทางนะครับผมก็มีการบอกเรตติ้งไม่ว่าจะเป็นละครรายการข่าวรายการโทรทัศน์ทั่วไปเนี่ยมีการบอกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Twitter หรือ IG นะครับเขาก็จะนำข้อมูลจากทีวีดิจิทัลเนี่ยเอามาให้เราเนี่ยได้รับรู้ว่าเออมีละครเรื่องไหนนะมีรายการช่องไหนช่วงไหนที่มีเรตติ้งสูงคนดูสูงเพื่อเอามาวัดว่ารายการอันไหนเนี่ยกระแสดีละครเรื่องไหนกระแสดีนะครับเราก็คงเห็นกันอยู่แล้วซึ่งตัวผมเนี่ยก็มีการสรุปเรตติ้งทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่รับข่าวสารมาจากเพจพวกนี้แหละเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูในทุกๆสัปดาห์ของวันจันทร์เพราะว่าจะสรุปวันจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วก็มาสรุปวันจันทร์อีกวันจันทร์หนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งทำคลิปไปนะครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวัดกันจะจะสิบอันดับละครที่ฟันเรตติ้งสนั่นประจำสัปดาห์ เก้าถึงสิบห้า ธันวาคมหกสอง เรื่องไหนปังสุดนะครับอันนี้เนื้อหาของคลิปทุกคนก็คงได้เห็นแล้วว่าเรื่องไหนเรตติ้งสูงเรื่องไหนเรตติ้งต่ำนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่คลิปของผมแต่ประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อมี user ท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ในคลิปคลิปนี้นั่นก็คือคุณ แอล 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 โอ โอ เป็นการคอมเมนต์เตือนผมนะครับเขาบอกว่าเรียนถึงแอดมินค่ะรายงานเรตติ้งบางช่องดีๆจะระวังโดนเหมือนกระทู้อามานี่ในพันทิปและหนูมายาในทวิตเตอร์ที่โดนติ่งน้อยสีหางานให้จนเป็นดราม่าเพราะรายงานเรตติ้งผิดพลาดสลับเลขเล็กน้อยมีการโยงให้ช่องฟ้องเอาเรื่องให้หนักอีกด้วยจนตอนนี้ account ต่างๆไม่รายงานเรตติ้งน้อยสีเพื่อตัดความรำคาญของพวกไส้ติ่งแอดก็ดูให้ดีๆก่อนรายงานถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปเถอะก่อนเจอแบบคนอื่นๆรักแอดนะชอบดูทุกคลิปติดตามทุกคลิปอ่ะขอบคุณมากสำหรับคำเตือนนะครับอย่างนี้ผมมาทำคลิปนี้นี่ผมจะโดนหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันถ้ามันเป็นเรื่องจริงตอนแรกผมก็ฟังก็เอ๊ะมันจะเป็นเรื่องจริงแล้วเราก็คิดว่าเราก็หาข้อมูลที่มันตรงไงก็อยากหาข้อมูลที่มันไม่ตรงมาก็คงไม่โดนอะไรแต่มันก็น่ากลัวนะเผื่อวันนึงเราเกิดผิดพลาดขึ้นมาเราใส่เลขให้เขาผิดจุดทศนิยมผิดไม่ได้ปัดให้เขาหรืออะไรยังไงเนี่ยอาจจะแบบว่าโดนแบบนี้หรือเปล่าเออเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าถึงกับมีการโยงให้ช่องมาฟ้องอะไรอย่างนี้แต่ผมว่าช่องเขาไม่น่าจะมาฟ้องอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าช่องเขาก็น่าจะรู้เรตติ้งของเขาดีอยู่แล้วอ่ะก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับความจริง แต่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าติ่งก็คือแฟนคลับของช่องอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราไม่ได้พูดถึงว่าช่องไหนนะเขาบอกว่าช่องน้อยสีอาจจะเป็นช่องศูนย์ก็ได้ <laughs> น้อยสีไงศูนย์สีอ่ะล้อเล่นผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็อ่านแล้วก็คิดว่าก็คงทำให้ดีที่สุดคงหาข้อมูลให้ให้ตรงที่สุดนะครับก่อนที่จะมารายงานแต่ว่ามันกลับเป็นประเด็นที่มาเข้าตาผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อทางเพจใน Facebook นะครับที่มีชื่อว่าเครื่องรีโมทเครื่องรีโมทเนี่ยเป็นการรายงานเรตติ้งเนี่ยที่ค่อนข้างละเอียดละเอียดมากมีจุดทศนิยมเนี่ยที่ไม่ปัดเลยถ้าใครอยากปัดนี่ก็คือไปปัดกันเอาเองนะครับซึ่งผมก็ชอบนะผมก็เอาข้อมูลเนี่ยมาจากเพจเครื่องรีโมทเนี่ยซะส่วนใหญ่เพราะว่าบางเพจเนี่ยหรือทาง IG กับทาง Twitter เนี่ยมาช้าแต่ว่าเครื่องรีโมทเนี่ยจะมาก่อนนะครับผมก็เพิ่งไปเห็นมาทุกช่องเนี่ยมีการรายงานเรตติ้งเหมือนปกติเลยก็เป็นรายงานเรตติ้งของเหมือนทุกๆวันที่เราได้เห็นเพจนี้เนี่ยเอามาลงให้ได้ดูแต่อยู่ดีนะครับผมละครเรื่องทีใครทีมันเนี่ยเรตติ้งมันถูกระบุด้วย หนึ่งจุด เอ็กซ์ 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 ลดลงจากข่าวตืดๆๆไปผมก็เอ้าทำไมเป็น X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  อ่ะทำไมเขาไม่บอกเรตติ้งหรือว่ามันมาจากดราม่าที่คุณ L L L O O เนี่ยมาบอกผมนะครับผมก็ลองหาคอมเมนต์ดูนะว่าเอ๊ะมันเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่โตไปแล้วนะเฮ้ยถ้ามันใหญ่โตเนี่ยผมเนี่ยต้องระวังอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าอาจจะต้องคิดเยอะกว่านี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าติ่งทะเลาะกับเขาไปทุกเพจเลยโดนแบนไปเพจหนึ่งมาเจอเพจนี้ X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  อีกทางเพจเขาบอกว่าพอดีได้รับคำสั่งจากคนที่ต้องกดลิฟต์ไปไฮโซนอะค่ะโซนคืออะไรนี่ยังไม่เข้าใจนะครับโซนของชนชั้นสูงหรือเปล่าเข้าใจเลยแอดคะพอดีเราง่าวอธิบายประโยคนี้อย่างละเอียดทีพอดีได้รับคำสั่งจากคนที่ต้องกดลิฟต์ไปไฮโซนอะค่ะแฮ่มีปริศนาพอดีมีคนเบื้องหลังกระซิบมาว่าอยากเทียบกับช่องอื่นแล้วก็เลย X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  ไว้จะได้เทียบกับช่องอื่นได้ง่ายขึ้นค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าแอดมินไปทะเลาะกับแฟนคลับของช่องหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะก็มีหยิบคอมเมนต์อีกส่วนหนึ่งมาอ่านให้ฟังทำไมต้อง X X X อ่ะช่องอื่นยังบอกเต็มเลย เอฟ ซี จะไม่ว่าเลือกปฏิบัติหรอครับทำอะไรก็โดนค่ะเลยพบกันครึ่งทางระหว่างบอกหมดกับไม่บอกเลิศอ่ะใครบอกเรตติ้งจากที่ปิด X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  ขอแบนเลยนะคะไม่ต้องมาบอกนะคะเพราะที่นี่มีเรตติ้งทุกช่วงเวลาค่ะเป็นกำลังใจให้แอดมินครับขอบคุณสำหรับข้อมูลที่นำมาฝากกันตลอดและขอให้แอดมิน strong รับการกดดันจากพวกแพ้แล้วผ่านไม่ยอมรับความจริงพวกจะเอาแต่ชนะอย่างเดียวพอแพ้แล้วไม่ยอมรับพวกนี้นิสัยแย่ยังไงซะผมและอีกหลายคนสนับสนุนแอดมินครับผมขออนุญาตเปิดชื่อ account ของทุกๆคนเลยนะครับถ้าเผื่อว่ามีกระแสดราม่าโจมตีอะไรเดี๋ยวผมลบคลิปเลย เดี๋ยวผมแล้วผมลบคลิปทิ้งเลยนะครับเอออันนี้คือคุยกันไงคุยกันแบบเปิดอกเปิดเปิดกันไปเลยนะครับอันนี้ผมก็เลยเออมีการที่เขาบอกว่าโดนแบนไปเพจหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยหรือว่ามันจะเชื่อมโยงจากที่คุณ O L L L O O เนี่ยมาบอกผมว่าหนูมายาเนี่ยโดนเอาจริงๆหนูมายาเนี่ยเป็นเพจแรกๆเลยใน Twitter นะครับเป็นช่องใน Twitter เนี่ยที่ผมเนี่ยหาข้อมูลมาทำคลิปในช่วงแรกๆช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรายงานข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับละครคือแรกๆเนี่ยเขารายงานค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะหลังๆเนี่ยมีช้าไปวันหนึ่งผมก็เลยต้องไปพึ่งเพจเครื่องรีโมทนะครับก็เลยไปไล่ดูทางใน Twitter ของหนูมายาแอนหนูลันล้านะครับรายงานล่าสุดนะครับผมไม่มีละครของช่องน้อยสีผมก็อ้าวงงตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอะเรตติ้งอาจจะยังไม่มาทีนี้ลองมาไล่ดูมันมีของทางช่องเจ็ดมีของทางช่องวันมีของทาง Workpoint ของทางช่องแปดของทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า พี พี ที วี ก็มีอ้าวช่องน้อยสีไม่มีนะครับเป็นเรตติ้งล่าสุดที่สรุปมาผมก็เลยเลื่อนลงไปดูนะครับผมก็จะเห็นว่าเรตติ้งเนี่ยที่รายงานของช่องน้อยสีเนี่ยล่าสุดอยู่ที่วันที่สิบเอ็ดนะครับและวันที่สิบสองเนี่ยก็ไม่มีของทางช่องน้อยสีแล้วไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเจอกระแสดราม่าเหมือนกันหรือว่ารายงานเรตติ้งทศนิยมผิดอะไรยังไงนะครับแต่ว่าหนูมายาเนี่ยก็ไม่เคยที่จะรายงานเกี่ยวกับทศนิยมอยู่แล้วถ้าเรตติ้งเนี่ยเลยเลยกว่าจุดห้าเขาก็จะปัดขึ้นไปเป็นอีกหลักหนึ่งเลยนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าทางเพจเนี่ยกลัวกระแสดราม่าที่กดดันมากเกินไปก็เลยเลือกที่จะไม่รายงานดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยพวกคุณคิดว่าทำยังไงดีวะ หนักใจเหมือนกันนะกับสิ่งที่จะต้องทำนะเพราะว่าเราก็ทำคลิปรายงานเรตติ้งทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าจะหาข้อมูลที่มันไม่ผิดพลาดแล้วกันถ้ามีดราม่าเหมือนคนอื่นเขาก็ค่อยมาคิดอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าจะทำยังไงนะครับอ่ะหนูมายาสรุปว่าไม่รายงานแล้วนะครับแต่ว่าใน IG นะครับผมจากทางเพจของ กิ้ง ดอท ออฟฟิเชียล นะครับจะเป็นเพจที่รายงานเรตติ้งของทางช่องสามเนี่ยตลอดนะครับผมในทุกๆเรื่องเมื่อก่อนนี้ผมก็ดูจากเพจนี้ปัจจุบันเนี่ยผมก็ติดตาม IG นี้อยู่เพื่อดูเรตติ้งของทางช่องสามนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้เรตติ้งของทางช่องสามเนี่ยก่อนใครเลยจากเพจนี้ซึ่งผมอิงจากเพจนี้นะผมอิงจากเพจนี้เลยซึ่งเพจนี้ไม่น่าจะมีข้อความที่จะผิดพลาดนะครับผมก็เลยว่าเออถ้าผมเนี่ยอิงข้อมูลจากในเพจนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยรายงานและมีผู้ติดตามเยอะนะครับค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ถ้าอยากเปิดเผยนะแต่อย่างที่บอกแหละถ้ามีดราม่ากับตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเลือกทำเหมือนคนอื่นนะครับต้องมาคิดดูก่อนว่าจะ เอ็กซ์ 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 เหมือนเครื่องรีโมทหรือจะไม่รายงานเลยแบบหนูมายาแอนหนูลันลานะครับเห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเลยอะแต่ว่าอยู่ดีก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ให้ถูกวงถูกแบนกันไป จริงๆไม่ใช่ไม่จริงๆไม่ควรเลยไม่ควรจะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่มันแปลกเหมือนกันเนาะวงการละครจริงๆเขาก็ไม่มีอะไรที่มันดราม่าขนาดนี้แต่วงการแฟนคลับนะเออมันก็มีอะไรที่มันดราม่าเหมือนกันจริงๆแล้วผมมองแล้วก็รู้สึกตลกอะส่วนตัวของผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับผมเจอรายงานยังไงก็สิบอันดับผมจัดได้อยู่แล้วมันมีอีกหลายช่องที่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นสิบอันดับได้นะครับยังไงก็ถือว่ามองในหลายๆมุมแล้วกันนะอาจจะมีการที่มีมีคนที่รายงานเรตติ้งของเขาเนี่ยไม่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่าแล้วอาจจะมองในมุมที่แบบว่าเฮ้ยรายงานแบบนี้ช่องเสียหายสิคุณต้องรายงานให้ถูกนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาอาจจะมองในมุมที่แบบว่าเขารักช่องของเขาไงก็เลยเป็นกระแสดราม่าขึ้นมานะครับยังไงก็ฟังเรื่องนี้แล้วก็มีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากวันนี้มาทำคลิปพูดคุยกันเฉยๆนะครับผมแชร์กันว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะจากที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องแต่ก็เป็นเรื่องขึ้นมาเฉยเลยเออเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมขออภัยที่ไม่ได้เบอร์ account ของทุกคนนะครับถือว่าเป็นการแชร์ความคิดเห็นอย่างเปิดเผยนะครับถ้ามีดราม่าเดี๋ยวผมลบคลิปทิ้งให้เลยนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะมีอะไรเดือดร้อนหรือเปล่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป